พี่น้องเอ้ย สิขายงัวซื้อเลขพี่น้อง มักหลายเลขพี่น้อง มักเล่นซุงวด เล่นซุงวดพี่น้องเอ้ย มักหลาย เบิดเงินนำเลขก็บ่แม่นน้อยๆ ขายงัวซื้อเลขซะบ่พี่น้อง มีผู้เอาบ่ นี่ยายสิขายบักเถิกนี่พี่น้องนี่ ได้เวลาไปเอางัวแล้วพี่น้องเอ้ย 4 โมงสิ 5 โมงละ งัวอยู่ท่งนาพุ้นพี่น้อง ไกลๆ ไกลเติบอยู่ ไปจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันมีหมาอันสองโต ที่มันเฝ้างัวอยู่ตลอดพี่น้อง เฝ้างัวตลอดเลย บ่ขึ้นมา คันคนบ่ลงไปหางัวนี่สิบ่หนีจากงัวพี่น้อง เขาบ่ได้กินกะอย่า ว่าแต่ข่อยได้เฝ้างัว ยามคืนก็ไปเฝ้าอันบ่อปลาพี่น้อง บ่อปลาที่ยายอันเลี้ยงปลาไว้ ยามคืนสิไปนอนเฝ้าอยู่พุ้น เห็นแสงไฟไกลๆ ก็เห่าพี่น้อง เห่าเสียงดังคับท่ง นาใกล้กันเขาเจ้าก็เลี้ยงปลาไว้ มันก็ไปเฝ้าให้เขาเจ้าพี่น้อง ไปเฝ้า คูนคักหมาสองแม่ลูกพี่น้อง โอ้ คือได้ย้อนแท้วะลูก เฝ้างัวให้แม่บ่ โอ้ย สองโตแม่ลูกนี่ เฝ้างัว เฝ้างัว พี่น้องเอ้ย สิขายงัวซื้อเลขพี่น้อง มักหลายเลขพี่น้อง มักเล่นซุงวด เล่นซุงวดพี่น้องเอ้ย มักหลาย เบิดเงินนำเลขก็บ่แม่นน้อยๆ ยามถืกก็ดีใจพี่น้อง ปีกายนี่ยายถืก 15 งวดซ้อน ปีนี้ถืกงวดเว้นงวด งวดเมื่อกี้บ่ถืกพี่น้อง 57 กับ 85 ถืกงวดก่อน 91 แต่ว่างวดนี้นั่น ขายงัวซื้อเลขซะบ่พี่น้อง มีผู้เอาบ่ นี่ยายสิขายบักเถิกนี่พี่น้องนี่ อันซุ่มน้อยๆ นี่เอาไว้ก่อนนี่ น้อยๆ นี่ น้อยๆ เอาไว้ก่อน นี่ยายสิขายบักเพชรนี่พี่น้อง มีผู้ซื้อบ่นี่ ยายสิขาย 25,000 พี่น้อง ขายซื้อเลขนี่นะ คือมักแท้เลขนี่เฮ้อพี่น้อง เลขอันนกมาบอกนะพี่น้อง ก็มีหลายโตอยู่ดอก ยายมัก ยายเป็นคนมักเล่นเลขพี่น้อง ลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้แล้วนี่ ซื้อไว้ 81 กับ 09 พี่น้อง มักหลาย มักแฮง มักกว่าผัว <laughs> เว้าเล่นเด้อ ถึงหูผัวบัดเครียดซะละ <laughs> เขาหาเงินให้ใช้เนาะ มักพี่น้อง เป็นคนมักเสี่ยงดวงเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ปล่อยงัวก่อน เฮ้ย ว้าย อิหยังวะ เนี่ยมาเข้าดังคน โอ้ย เมื่อยเอกแรก ไป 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 โอ้ย หิวน้ำบ่ลูก แม่บ่ทันลองน้ำใส่อยู่ หิวน้ำ หิวน้ำ ได้กินยอดบักม่วง บักม่วงกำลังออกดอก ไปลูกไป ไปเร็ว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  ไอ้เพชร ไปแม่ เอ้ย ไล่ยากเลย ไปลูกไป เข้าคอก เข้าคอก แน่ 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 อีทองมากันนะ พี่น้อง แฟนข่อยกำลังเฮ็ดโรง เป็นโค้งสิเฮ็ดอันโรงปลูกเห็ด เดี๋ยวเฮามาถามเพิ่นเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ยายเมื่อยเอางัวเข้าคอกแล้ว เอา ที่ว่าอันนกบอกเว้าใหม่กันนะ แบบใดเห็นแบบใดได้ยินตอนใด
ตอนยามมื้อแลง ตอนยามมื้อแลงประมาณทุ่มนี่แหละมั้ง
ทุ่มกว่านี่สิ
ประมาณทุ่ม ประมาณทุ่มน้อยๆ
เว้าแฮงเด้อ เอฟซีบ่ได้ยินเด้อ บ่มีไมค์ <laughs> นกอีหยังล่ะ
บ่เคยได้ยิน แต่ว่ามันเสียงคล้ายๆ กันกับนกไอ้กระแตแวดนี่ล่ะ แต่ว่าเคยได้ยินแต่นกกระแตแวดอยู่แถวภาคกลางเนาะ ไปยกรอก อยู่บ้านเฮามันบ่มีนกกระแตแวด แต่ว่าได้ยินเสียงฮ้องบอกว่า ฮ้องคันแรกมันว่า 466 466 วันนี้ก็ผ่านไป ผ่านไปแล้วก็บ่ได้ยินอีกเลย แต่มื้อนั้นมาก็บ่ได้ยิน บอกมื้อเดียว บอกตั้งแต่วันที่ 27 วันแลงวันพระ
ไม่
วันพระใหญ่
มาอยู่นา 10 ปีแล้วบ่เคยได้ยินเนาะ
บ่เคยได้ยินจักเทื่อ บ่ เพิ่นหัวจะมาให้บอกงวดนี้แหละ ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก โอ้ย เกิดวันเอฟซีมันละคนมาซื้อนำกัน แม่นบ่ออกก็อย่าว่าเด้อ เว้าทุกคนมักเลขเนาะ ได้ยินหยัง ได้ยินนกฮ้องเป็นเลขก็ โอ้ย ใจจิ้วๆ เด้อนี่
ว่าเพิ่นบอกงวดนี้นั่น บอกชัดพร้อม บอกคำนั่นล่ะ บอกแค่เดียวแล้วก็ชัดเจนเลย บอกฮ้องดังแฮงพร้อม ดังบินผ่านไปยามประมาณทุ่มกว่าๆ นี่ ตั้งแต่มาอยู่นี่มัน 10 ปี 10 กว่าปี บ่เคยได้ยิน
พอดีอัน พอดีอัน สิคืนวันพระเนาะ เป็นวันโกนเนาะ คืนวันโกน
วันโกน มือ ตามต่อมากับวันพระไปทำบุญจังหัน
เออ โอ้ พุ่นน่ะเฒ่า ผู้ช่วยเฒ่า ไปขุดออก ผู้หนึ่งถม ผู้หนึ่งไปขุดออก
คนได้
เออผู้ซอย ปัด เฮ็ดบ่พอมือ ฝังเสา แล้วล่ะเสาจักต้นนี่ เดี๋ยว แถวละสี่แถว16ต้น 4 4 4 16โอ้พอดี แต่ว่าเสาตัวนอกตัวนี้สูงกว่าฝั่งนี้เนาะ
เปลี่ยนลง เปลี่ยนใส่กันเอา
บัดนั้นจังเขียนลงสิ
หาเรื่องเปลี่ยนลง
เออ
จะได้ต่ำตอนนั้นขึ้น
เฮ็ดโค้งไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยจักยามใดดอก เฮ็ดโค้งไว้ พอดีช่วงนี้เพิ่นว่างพอดี
ตัดลงจะได้ต่ำก็ขึ้น
มันก็สิบ่พอดีบ่ พอดีกับน้ำไหลลงหั่น เออพอดีพอดีแหละ แต่ว่าอันเฮาก็สิได้เฮ็ดเสาอันเสามุงสแลมอีกชั้นหนึ่งมันบ่ เออ เออนี่เสาโรงเห็ด โครงการพี่น้องโครงการ สิปลูกเห็ดโรงเรือนคือเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ให้อยู่หน้า อยู่กับไร่กับนาเลี้ยงงัว ปลูกเห็ดแจมไปนำ ปลูกเห็ดโรงเรือนนี่มันปลูกได้ตลอดพี่น้องหน้าแล้งหน้าฝนก็ปลูกได้เบิดพี่น้อง ว่าแต่เฮามีเครื่องมือมีโรงเห็ด มีแนวอบพี่น้อง นอกนั้นอุปกรณ์นอกนั้นพี่น้องเฒ่าแก่เขาเจ้าหามาให้เฮาเบิด พี่น้อง เงินทุนเฮาบ่พอจั่งซี้เพิ่นก็ให้เซ็น พวกผ้าสแลมนี่แหละพี่น้อง เซ็นเอานำเฒ่าแก่ก่อนละยามเฮาปลูกเห็ดแล้วเพิ่นก็จั่งหักเอา เขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้แถวนี้เขาเจ้าปลูกเห็ดโรงเรือนพี่น้อง เออภาคกลางภาคอันอื่นเขาเจ้าก็เฮ็ด อู้ค่ำแล้วค่ำแล้ว ค่ำแล้วเอาเซาเซา เดี๋ยวจะไปอัน หดต้นบักฮุ่งก่อนบัดนี้ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยว สิไปเขียนให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกเลขยายมีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เผื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะจ้ะ พี่น้องนี่งวดวังหันพี่น้องมันออก75กับ85เนาะพี่น้องเนาะ งวดวังหันบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งงวดนี้งวดวันที่30ธันวานี่จ้ะพี่น้อง เลขอยู่ในนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่ นี่ มันออกเมื่อกี้นี่ออกทั้งล่างทั้งบนพี่น้อง งวดนี้ก็มีตามที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย 04 อีหยังนี่ นี่ละงวดเมื่อกี้ งวดว่างหันพี่น้อง 5785 นี่พี่น้อง ออกมาในนี่ล่ะ พี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้อง ยายอันซื้อมาเบิ่งตลอดพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งเลขที่ยายสิซื้อพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้เลขในวันเสาร์เด้อ ในวันเสาร์นี่ก็ออกเบิดทั้งล่างทั้งบนเมื่อกี้ เลขที่ซื้อนี่ก็มี 64 74 80 81 เลขนกบอก 64 จ้ะพี่น้อง